4 คู่4ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันพี่เข้มนะครับผมไปดูหน้าช่องกันเลยนะครับมาดูใต้โปรไฟล์นะครับผมมันจะมีให้กดอยู่นะครับกดเข้าไปได้เลยเนาะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราก็ไล่เรียงตามลีกกันเนาะไปที่ลีกแรกครับสำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่วอฟบวกครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกันทาง RB ไลป์ซิกนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานัดแรกในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆครับเป็นทางวอฟบวกครับบุกไปชนะทีมอย่าง RB ไลป์ซิกครับด้วยสกอร์ถึง5-1ครับแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางวอฟบวกครับก็ถือว่าดูย่ำแย่เหมือนกันเพราะว่าเขาแพ้มาแล้ว3เกมติดครับแพ้กับทางเอาบวกครับหรือเป็นการแพ้ไฮเดนไฮม์นัดล่าสุดก็แพ้กับยูเนียนเบอร์ลินโดยรวมตอนนี้วอฟบวกมีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆครับและเกมในบ้านครับแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยโอ้โหต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่แย่สุดๆเลยดีกว่านะครับกับเกมกับทางอาร์บีไลป์ซิกครับแข่งขันมา5เกมหลังครับชนะไป2เกมครับเสมอไป1และแพ้ไป2ครับเกมไปเยือนอย่างเดียวต้องบอกว่าย่ำแย่ครับทีมอย่างอาร์บีไลป์ซิกครับไปเยือนมาแล้วถึง8เกมครับไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไป4เกมครับแล้วก็แพ้ไป4เกมนัดล่าสุดก็แพ้กับซุตการ์ดด้วยครับแต่แน่นอนว่า2ทีมนี้ครับมันมีเรื่องของมาตรฐานเกมรุกที่ต้องบอกว่าพอไปได้ทั้งคู่ทางวอฟบวกครับเวลาเจอทีมเกมรุกเขาจะตั้งรับและรอสวนเคาน์เตอร์ครับและเกมรับของทาง RB ไลป์ซิกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และในเรื่องของ RB ไลป์ซิกเนี่ยที่ปีนี้ฟอร์มแย่ลงอย่างชัดเจนในการที่เขาปล่อยนักเตะออกไปเยอะทำให้คุณภาพทีม drop ลงครับและวันนี้กระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทีมวอฟบวกครับที่เปิดมาขอเพียงแค่จบ1ประตูทุกอย่างสดใสหรือว่าเสมอครับก็ได้ยิ้มมุมปากและกลับกันกับทาง RB ไลป์ซิกครับเป็นกฎที่ต้องชนะเท่านั้นครับในเรื่องกระแสมันก็เทที่ทาง RB ไลป์ซิกมากกว่าแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างวอฟบวกวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับแต่ถามว่าคู่นี้มีโอกาสได้ยิ้มหวานมากที่สุดผมก็ยังมองว่าการที่เราจะมองสกอร์สูงนะครับผมคู่นี้มันเป็น feel ที่เกมรับไม่ค่อยดีกันทั้งคู่อยู่แล้วน่าจะจบสกอร์กันได้อย่างเยอะแน่นอนครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางสูงคู่ RB ไลป์ซิกได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นทางอูดิเนเซ่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกับทางเอซีมิลานครับเป็นศึกกันโชซีรีอาอิตาลีนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางเอซีมิลานครับเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้แค่เพียง1-0ครับแน่นอนว่าทีมอย่างอูดิเนเซ่ครับแข่งขันมาแล้ว4เกมหลังครับไม่ชนะใครเลยไล่แต่การที่เสมอลาซิโอครับโดยการไปเยือนเนาะแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองครับก็แพ้กับเวโรนาครับไปเยือนอินเตอร์แพ้ 2-1 ครับไปเยือนทางเจนัวก็แพ้มาแต่เกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยต้องบอกว่ามาตรฐานดูไม่ได้แย่ขนาดนั้นเวลาเขาเจอทีมอย่างทางเอมโปลีเวนิสครับหรือจะเป็นทางปาม่าเสมออตาลันตาเสมอโตริโนได้ครับแต่เวลาเจอเกมรุกหนักๆอย่างทางนาโปลีอย่างเงี้ยนะครับผมหรือจะเป็นทางยูเวนตุสครับก็ต้านไม่ค่อยอยู่แต่กับแข่งกับทีมอย่างทาง AC แล้วนะผมก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ช่วงนี้นะครับผมแข่งขันมา3เกมหลังไม่ชนะใครเลยเหมือนกันนะครับผมไล่แต่การที่แพ้นาโปลีเสมอฟิออเรนติน่าครับหรือจะเป็นการที่เสมออินเตอร์มิลานนั่นเองครับเกมไปเยือนนะผมแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวโดยรวมก็ถือว่าดูย่ำแย่มากๆสำหรับในเรื่องของเกมไปเยือนและในเรื่องตัวความพร้อมครับถามว่า ทีมอย่างเอซีมิลานดูความพร้อมดูดีไหมมันก็ดูดีแหละครับผมขาดแค่รูเบนลอฟตัสชิกครับเอเมอร์สันหรือจะเป็นทางคาร์วอลเกอร์ที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือมันพร้อมหมดไงความพร้อมมันดูดีก็จริงครับแต่ทีมเจ้าบ้านอย่างทางอูดิเนเซ่เองความพร้อมไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้ววันนี้มาเจอทีมอย่างเอซีมิลานครับก็ต้องบอกว่ากับการที่เขาต้องเรียกความมั่นใจนัดนี้กับฟอร์มที่ทีมเจ้าบ้านไม่ได้ดีขนาดนั้นครับก็กระแสเปิดมาทางเอซีมิลานบังคับชนะ1ประตูผมก็ยังมั่นใจว่าเอซีมิลานวันนี้จะบุกไปเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยครับนัดนี้ขอมองที่ทางเอซีมิลานได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองเป็นคู่รองครับเปิดบ้านต้อนรับกันอย่างทางแรงครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางรองครับบุกไปชนะแรงได้ครับด้วยสกอร์2-0แน่นอนว่าทีมอย่างรองเองนะผมก็นัดล่าสุดก็เฉือนชนะแซงเอเตียมาได้ครับแต่ก่อนนั้นบุกไปเยือนแพ้ลิวแต่เกมในบ้านของทางรองเองนะผมชนะมาแล้ว2เกมติดนะผมชนะทางแลนแล้วก็แซงเอเตียนั่นเองนะครับกับแกงทีมเยือนนะผมอย่างทางแรงครับนัดล่าสุดก็แพ้กับทางซาบุกมานะผมเขาโดนใบแดงด้วยแต่นัดล่าสุดที่เขาไปเยือนเนี่ยบุกไปชนะทางแคนเนสมานะผมในบอลถ้วยฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่าเจอทีมที่มีความห่างชั้นครับแต่ถ้าเปรียบเทียบในลีกครับทางแรงเองไปเยือนนะครับผมในลีกมาก็ไม่ชนะใครเลยครับดูย่ำแย่มากๆครับแล้ววันนี้เจอทีมอย่างเจ้าบ้านนะผมอย่างทางรองเนี่ยก็มีเฮดที่ดีกว่าด้วยลำดับก็ดีกว่าครับแล้วก็ในการที่เขาต้องการพื้นที่บอลยูโรปเนี่ยเขาก็ต้องชนะเท่านั้นนะครับผมแล้ววันนี้ครับกระแสที่มันเปิดมาครับทางเจ้าบ้านขอเพียงแค่มีประตูที่2ทุกอย่างดูสดใสครับและกระแสตอนนี้มันกำลังไหลขึ้นดีเหลือเกินอันนี้ก็ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างทางรองไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นทางเบิร์นลี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันเบียร์ทางนอริชซิตี้ครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดแรกครับเป็นทางทีมอย่างเบิร์นลี่ครับบุกไปเฉือนชนะได้ครับด้วยสกอร์ 2-1 แต่แน่นอนว่าเบิร์นลี่เองช่วงนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงครับแข่งขันมาทั้งหมด7เกมหลังครับไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่ชนะไปถึง5เกมเสมอไป2เกมนัดล่าสุดครับอาจจะบุกไปเยือนเสมอเดอร์บี้เคาน์ตี้ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับที่เขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาชนะทีมอย่างทางบิสตอนนะผมลูตันทาวเชฟฟิลด์เฮาซิตี้หรือเป็นทางออฟฟอร์ดครับวัตฟอร์ดก็ผ่านไปได้ทีมเจ้าบ้านอย่างทางเบิร์นลี่ครับเล่นในบ้านตัวเองในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับกับการทางนอริชซิตี้ครับแข่งขันมา5เกมหลังชนะได้เพียงเกมเดียวครับเสมอไป1ครับและแพ้ไป3โดยรวมมีฟอร์มที่ย่ำแย่ในระดับหนึ่งแล้วก็เกมไปเยือนเดียวก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แข่งขันมา20เกมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่4เกมครับแล้ววันนี้เจอทีมที่มีความแข็งแกร่งในบ้านอย่างชัดเจนอย่างทางเบิร์นลี่เนี่ยผมพูดตามตรงว่าทีมเยือนทางนอริชซิตี้ก็น่าจะต้านไม่อยู่ครับวันนี้เบิร์นลี่เปิดมาบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวแต่ประตูที่2มาทุกอย่างดูสดใสครับมั่นใจว่าเบิร์นลี่ทำได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางเบิร์นลี่อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางสูงอาร์บีไลป์ซิกครับตัวที่2ครับให้เชียร์ทางเอซีมิลานครับตัวที่3ครับให้เชียร์ทางลองและตัวสุดท้ายครับให้เชียร์ทางเบิร์นลี่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ